สวัสดีครับ สมาชิก ในกลุ่ม VIP ทุกท่านแล้วก็สมาชิกช่อง @big4g ทุกท่านเหมือนกันนะครับ วันนี้ อาจารย์มีความยินดีที่จะลงโค้งสุดท้ายให้สำหรับสมาชิกที่ติดตามนะครับ แล้วก็กลุ่ม VIP นะครับ ส่วน ใน YouTube นะครับ ก็เป็นชุดเดียวกันเพียงแต่ว่า ในกลุ่ม VIP อาจารย์จะตัด แยกบนล่างให้นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่ได้มาเมื่อคืนนะครับ หลังจากที่กระแสเลข มาจากทุกสารทิศ นะฮะปั่นกันแหลกลานนะครับ คนที่ ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ งงครับงง เลขนั้นก็ดังเลขนี้ก็ดังเอาง่ายๆนะครับ สูตรเนี้ยถ้างวดที่แล้วเข้าเด้งแบบนี้นะครับ งวดนี้ มันก็น่าจะเด้ง บนล่างเหมือนกันนะครับ นะเพียงแต่ว่า เรายึดถือสูตรเป็นหลักนะยึดถือสูตรเป็นหลัก นะครับ ว่าถ้าไม่ใช่ เด้งบนล่างแล้วมันจะเข้าแบบไหนนะครับ หรือไม่เข้าแบบไหน เพียงแต่ว่าอาจารย์ใช้สูตรเดิมนะครับ สูตรเดิมของงวดนี้นะครับ งวดนี้ ที่ออก 6164 นะครับ เราก็มาดูกันว่า งวดนี้ ออกแบบไหนนะครับ อันนี้คือ 10 หน่วยล่างนะครับ 10 หน่วยล่างไม่ต้องกลับนะครับ รวมกันอยู่ในนี้เขาเรียกมัดรวมสูตรมัดรวมนะครับ 10 หน่วยบนก็อยู่ในนี้ 10 หน่วยล่างก็อยู่ในนี้ เพียงแต่ว่า เราต้องเอาเลขเด่นบนล่างมาตัดออกนะครับ อย่างสมมติว่างวดที่แล้วนะครับ ข้างบนได้ 5 6 7 ข้างล่างได้ 6 7 8 นะครับ อันนี้บนเนาะของงวดที่แล้วเนาะ 6 7 8 อันนี้ล่าง เราลองมาคัดเลือกเลขล่างก่อนนะกันนะครับเลขบนของงวดนี้แล้วกัน เลขบน 5 6 7 อาจารย์จะแทนวงกลมด้วยสีแดงเนาะตัวนี้สีแดงเนาะ5 6 7 5 6 5 6 7 6 5 6 7 6อันนี้บนนะครับ สีแดงบน 5 6 7อันนี้คือตัด 3 ตัวนะครับ ตัด 3 ตัวบนได้เท่านี้นะครับ ก็มีอยู่ 61 นะครับ เข้าที่ 61 เนาะ เข้าที่61มาดูล่างนะครับ มีกี่ชุด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21 ชุดนะครับ เฉพาะบนเหลือ 21 ชุด แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในกลุ่ม VIP อาจารย์จะตัดแต้มให้นะครับ ก็จะเหลืออยู่ประมาณไม่เกิน 5-6 ชุดนะครับในนี้ นะของงวดที่แล้วนะครับ ต่อไปมาดูสูตรของ ล่างนะครับ สูตรของล่าง เอา 6 7 8 ไปตัดนะครับ อาจารย์จะแทนด้วยนะครับ แทนด้วยสี ส้มแล้วกันเนาะ6 7 8 นะครับ ล่างนะครับ 6 7 8 6 7 8 7 ไม่มีก็เหลือ 6 กับ 8 นะครับ แล้วก็ 6 ยาวเลย นะ6 กับ 8 ล่างเหลือกี่ชุดครับตรงๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ตัวนะครับ ล่างเหลือ 16 ตัวไม่ต้องกลับ นะครับ นะ อันนี้คืองวดที่แล้วนะครับ มาดูงวดนี้ครับ มาดูงวดนี้ มาดูงวดนี้นะครับ งวดนี้โค้งสุดท้ายอาจารย์จับบนให้ก่อนนะครับ จับบนให้ก่อน ตัดด้วยนะครับ ตัดด้วย 1 7 9 นะครับ แทนด้วยสีแดงเหมือนเดิมนะครับ ว่าจะได้กี่ชุดนะครับ 1 7 9 นะครับ บนนะ ปึ๊บ 1 ก่อนแหละ 1 ไปแล้วนะครับ เหลือ 7 ทีนี้ 7 มาดู 7 เยอะหน่อย กี่ชุดไม่รู้ 7 นะ แล้วก็ 9 นะครับ 9 9 อันนี้คือบนนะครับ บน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 21 ชุดเหมือนกันนะครับ เหลือ 21 ชุดนะครับ ไม่ต้องกลับนะ นะ ไม่ต้องกลับ มาดูล่างนะครับ มาดูล่างเดี๋ยวลบตัวนี้ออกก่อน มาดูล่างล่างอาจารย์ใช้สี แดงแล้วกัน ล่างตัดด้วย604นะครับ ไม่ต้องกลับนะครับเดี๋ยวมาเลือกกันเลยนะครับ ล่าง604เอา0ก่อนเลยนะครับนะ ตัดที่0ก่อนเลยนะครับ แล้วก็6มาดูตัวที่2คือ6แล้วมาดูตัวสุดท้ายคือ4นะครับ ข้อดีของสูตรนี้คือ มันไม่ต้องกลับนะครับซื้อตามนี้เลยนะครับเล่นตามนี้เลยไม่ต้องมากลับหัวกลับหางนะครับ มีทั้งหมดกี่ชุดครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20 ชุดนะครับยังไม่ตัดแต้มนะครับยังไม่ตัดแต้มได้20 ชุดบนล่างนะ ก็ รอออกนะครับรอออกนะครับรอออกรอออก นะตัดตามนี้นะครับตัดตามนี้ อาจารย์ก็ไม่รู้มันจะออกตัวไหนแต่ทีนี้ สำหรับคลิปที่ลง YouTube เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวต่อไปอาจารย์จะทำคลิปให้เฉพาะกลุ่ม VIP ที่ตัดแต้มให้จาก 21 ชุดเหลือกี่ชุดไม่รู้เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับคลิปที่ลง YouTube เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะเป็นโค้งสุดท้ายให้นะครับอย่าลืมนะครับ บนนะครับบน ตัด 1 7 9 นะครับสำหรับงวดนี้นะ ล่างตัด 604 นะครับ นะสำหรับงวดนี้เช่นกันนะครับ สมาชิกนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเข้าสมาชิก VIP นะครับ ตัดแต้มนะครับตัดแต้มให้แล้วก็คัดเน้นๆให้ก็ ID นี้เลยนะครับ มาเลยนะครับ